หนังสือพิมพ์ สเตรทไทม์ส ของสิงคโปร์ได้รายงานนะครับบอกว่าในขณะที่พรรคเพื่อไทยและฐานอำนาจของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเกิดความระส่ำระสายและยิ่งในวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นหัวหน้าคสช.ด้วยแล้วยิ่งทำให้ทางเลือกของพันตำรวจโททักษิณจำกัดจนแทบจะมองไม่เห็นครับ ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับน้องสาวและอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกเรียกไปรายงานตัวด้วยนั้นได้รับการปล่อยตัวแล้วเมื่อวานนี้แต่ถูกห้ามออกนอกประเทศครับ พันตำรวจโททักษิณนะครับถูกโค่นอำนาจโดยการรัฐประหารโดยกองทัพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อันเนื่องมาจากปัญหาการทุจริตซึ่งต่อมาเขาเดินทางออกจากประเทศไทยเพื่อหลบหนีคดีทุจริตที่ดินรัชดาที่มีโทษจำคุกสองปีครับ ขณะที่ปฏิกิริยาของประเทศเพื่อนบ้านล่าสุดพบนะครับว่าเมียนมาซึ่งเป็นประธานหมุนเวียนของสมาคมอาเซียนระบุว่าจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยโดยยึดจุดยืนนะครับที่สอดคล้องกับคำแถลงร่วมเกี่ยวกับประเทศไทยในระหว่างการประชุมของผู้นำกลุ่มเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ กลุ่มประเทศสมาชิกสมาคมอาเซียนนะครับต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์ทางการเมืองในไทยอย่างใกล้ชิดนับตั้งแต่กองทัพทำรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าสมาชิกในกลุ่มไม่สามารถตัดสินใจทำอะไรได้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับประเทศไทยหรือว่าความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ครับ